เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่1ของเดือนกันยายนนะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามเกมนี้อยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าวันนี้มันมีตัวละครใหม่เข้ามานะทุกคน เป็นตัวละครระดับ SP นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นตัวละครอะไรที่มากันนะทุกคนนะ นั่นก็คือ ผู้ทำพิธีของจักรวรรดิวิญญาณยุทธระดับ 99 ผู้ทำพิธีเลยนะทุกคนผู้ทำพิธีทูตสวรรค์เลยนะเราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่า นี่ ผู้ทำพิธี เรารับบัตรฟรีไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ตู้มันมีเรทอะไรยังไงบ้างเราไปดูกันนะอันนี้จะเป็นของรางวัลนะทุกคน ก็4ดาวก็จะได้ตั๋วสุ่ม10ใบเนาะแล้วก็ ไอ้5ดาวก็จะได้เป็นตั๋วสุ่ม15ใบแล้วก็ที่ปลุก ที่อัพค่าความสัมพันธ์เนาะแล้วก็1ดาวแดงก็ได้20ใบ2ดาวแดงได้50ใบ4ดาวแดงได้50ใบ ถูกแล้ว4ดาวแดงได้50ใบ กับ3ดาวแดงได้50ใบเหมือนกันเนาะ แล้วก็ระดับ5ดาวเป็นสกรีน ว้ามันก็เท่อยู่นะเนี่ย เซียนเต้าหลิว มันก็คือเท่อยู่ แต่ตัวผมอาจจะมีแค่200นะแต่ผมจะไปสุ่มนอกรอบเอาให้ครบเองนะทุกคน ก็ อ๋ออันนี้มันจะเป็นที่สุ่มของอันนี้สินะคือผมเสียถลุงเพชรไปกับพวกตู้อาวุธลับเยอะพอสมควรนะผมสุ่มไป60อะเพื่อที่จะเอาอาวุธลับนิดหน่อยพอดีผมใช้ น้องเสี่ยวอูอยู่พอดีไงอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำการสุ่มกาชากันดีกว่าเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เราก็อาจจะไป เก็บนอกรอบเอาก็แล้วกันเนาะภายใน30ก็จะมีที่สุ่มอยู่นะอ่ะนี่ ก็ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายแทงนะทุกคน ก็เป็นตัวละครตัวแรกสายแทงของระดับ SP เนาะ กระดูกก็230ก็จะได้แน่ๆเลยแขน โอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะไป10ใบแรกไปก่อนเลย สำหรับเซียนเต้าหลิวนะ เฮ้ยยังไง ปุ๊บผมสคิปเลยดีกว่าง่ายดี ใบที่10 10 20 แล้วก็30เบญจมาศมานะ30เดี๋ยวเราขอไปสุ่มอันนี้ก่อนเลยเนาะเพราะเราไม่อยากให้มันเปลืองตั๋วมากเกินไปเนาะ ก็หวังว่าเซนเตอร์หลิวจะมา
但未
โอเคได้เบิ้ลเบญจมาศเลย จัดว่าเด็ดจัดว่าโดนจริงๆเบญจมาศ เดี๋ยวอีก30เนาะเราก็จะได้ไปสุ่ม SSR ต่อ เฮ้ย โอเคหวันเจี๊ยบสีฟ้า โอเคม่วงหนึ่งเนาะ
我
โอเคปะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาอีกสัก30ว่ะ เพราะว่าทองมันยังไม่ออกไงก็เลยไม่จำเป็นต้องไปกลัวเท่าไหร่70โอเคได้มังกรสายฟ้าเนาะ เซนต้นเหลียวนี่ออกยากพอตัวนะเนี่ย
太
เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ก็หวังว่าจะมาเลยนะมาในโลฟรีนี่นะ ก็แบบว่าไม่อยากจะไปนี้เพิ่มนะ
兰草坪，
โอเคอาอิน
我将是你。
โอเคเจแมว จูชิง ไปเดี๋ยวเราลุยต่อ
想探寻他的。
มาก็เหลือตัวอีกทั้งหมด130ใบเนาะเดี๋ยวเราลุยไปเลย หวังว่าจะได้มาสักตัวนะ โอ้พีทงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ปั้นนายนะสิ โอเค105ใบสุดท้ายโอ้ เกิดแดกมากเลยวะ59ใบสุดท้าย โอเคได้เป็น ถังเย่หัวนะทุกคน โอ้โหนิ่งมาก SP ตอนนี้ โอ้โห ถึงขั้นตะโกนเลยโอ้โห โอ้ยังไม่ออก50ใบสุดท้าย โอ้ยังไม่มา
一、
เอาเรื่องเนี่ยเซนเต้าเหลียวเนี่ย มาแล้วทุกคน เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้ซะละ
武魂殿的荣耀，
ในผู้ทำพิธีระดับ 99
绝不容许任何人侵犯。
อย่างเท่ อ่าฮ่าคือเท่จัดบอกเลย 30ใบสุดท้ายเดี๋ยวเราไปทำการ สุ่มอันนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นวงแหวนแสนปีนะ ก็แบบว่า สุ่มๆไปเลยวงแหวนแสนปี ก็ตัวนี่คิดว่าน่าจะออกยากละ น่าจะมีโอกาสได้ยากมากกว่าละตัวเนี่ยบอกเลย สุ่มวงแหวนน่าจะสนุกกว่า มันต้องประมาณนี้เวลาสุ่มวงแหวนอะ เฮ้ย โอเค double ทองก็ถือว่าดีอะ มองในแง่ดีไว้ก็ถือว่าดีนะทุกคน ก็ตอนนี้สุ่มไปทั้งหมด120ใบแล้วเนาะก็เดี๋ยว ผมค่อยไปสุ่มต่อนอกรอบเอาละกัน สำหรับ เซียนเต้าหลิว คู่ปรับทั้งเฉิน เดี๋ยวดูซิเรามีทรัพยากรในตรงส่วนตรงนี้พอดีเนาะ ได้มา99เลย เพราะยังไงก็อัพไปสุดอยู่แล้ว เพราะว่า เอาเพชรฟรี <laughs> ไม่ใช่หรอกเอาเพชรฟรีแล้วก็แบบว่าเอามาเดินเล่นในเมืองด้วย เรียบร้อยละน่าจะได้มาแล้วมั้ง เซียนเต้าหรือเอานี่ไงอยู่ข้างๆกับ น้องหลงหลงเลย เดี๋ยวเรามีกรอบอะไรสวยๆไหม ไอดีนี้ไม่ค่อยมีกรอบอะไรเลยมีอยู่กรอบเดียวเองอะไม่รู้ว่าทำไมมันมีอยู่แค่กรอบเดียว ก็น่าสงสารชะมัดเลยเนาะ ก็โอเคก็ เอาเป็นว่าสำหรับการสุ่มเซียนเต้าหลิวก็อย่างน้อยก็ได้มา1ตัวนะก็ไม่ได้จัดว่าแย่หรือว่าอะไรนะเพราะทุกคนก็รู้ๆเลทกันอยู่นะว่าจะให้เอา 4-5 ตัวเนี่ยมันอาจจะเกินไปหน่อยเนาะสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าดวงไม่ค่อยจะดีเนาะโอเคงั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ